อ่า วิถี biker ทุกคน รองเท้าต้องใส่หุ้มข้อนะ เออ คู่ละไม่กี่พันหรอก ซื้อไปเถอะ แข็งเตะ quickshift ไม่เจ็บเท้า บอกว่า quickshift เตะมันไม่เจ็บเท้าหรอก ลองเตะหลายๆครั้งดูสิ ออกทริปไกลๆดูสิ เนี่ยเห็นไหมช่วยได้เยอะ เนี่ย ขับเร็วๆอ่ะ ผมจะเอานี้เกี่ยวเบรกไว้ด้วย ไม่ได้เหยียบนะ เกี่ยวไว้ให้มันเท้าเรากับพักเท้าอ่ะ อยู่ด้วยกันมั่นคง มันก็เลยเป็นรอยอย่างนี้ ถามว่าเอาเกียร์ เอาขาขวาเตะเกียร์เหรอ ไม่ใช่นะ เตะเกียร์เตะข้างซ้ายนี่นะ ไม่มีเกียร์ใครหรอกไปอยู่ข้างขวา มาซาตามเคยนะครับผม วี โฟร์ คันนี้ขายอยู่ ราคาลดแล้วนะครับผม อยู่ที่ห้าแสน เก้าหมื่นเก้าพันบาทนะทุกคน ถูกกว่าเดิมนะ ถูกดิ เมื่อก่อนขายตั้งเจ็ดแสนห้า ถอดแฟริ่ง ถอดของแต่ง ถอดคาดแห้งออกก็มีของแต่งท่อคาร์บอนเนาะ ฝากขายด้วยนะทุกคน ใครอยากได้ก็บอกเขาด้วย รถสมบูรณ์ที่สุด clean มากๆ เลขไมล์ สองหมื่นหนึ่งพัน สองร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตร และก็จะเพิ่มอีกประมาณ สองร้อย วันนี้ สวัสดีวันฝนตก อย่าให้ตกเลย ขอบคุณครับผม เป็นไงน้องๆ ขี่อยากมาร้อยห้าสิบอะครับนานๆ อย่าทำตามนะทุกคน เพราะว่ามันคือบ้านของผมเอง เส้นทางที่ผมขี่ทุกวัน เป็นไง quickshift โคตรเทพ เขาทำอะไรกันเนี่ย โอ้ยว่าจอดเยี่ยวเถอะลุง โอ้ชิวโหลุง ทุกคนเชื่อไหมว่ารถ MotoGP อ่ะเกียร์ว่างอ่ะไม่มีแบบเตะแล้วโดนเกียร์ว่าง ทำไมนักแข่งทำไมเตะไม่โดนเกียร์ว่างแล้วไหลเข้าโค้งถ้าโดนเตะมาโดนเกียร์ว่างอ่ะเกียร์สองเกียร์หนึ่งใช่ไหมมันก็จะไหล ซึ่ง MotoGP ก็คือเวลาจะใส่เกียร์ว่างมันจะมีปุ่มกดด้วย เออมันเพื่อไม่ให้มีเกียร์ว่างขณะที่เออเรากำลังขับแข่งอยู่เงี้ยสมมติคุณมาเลยเกียร์ห้า ตั้งสี่สามสองกำลังจะเข้าเกียร์หนึ่งว้าวเป็นเกียร์ว่างวู้วุบบานเลยครับผมทุกคนบานโค้งเลย ใช่ MotoGP เขาก็เลยจะมีปุ่ม ปุ่มให้กด อาจจะคุณมาเกียร์หนึ่งแล้วกดมาอย่างเงี้ยเกียร์ว่างเออ ทุกคนต่อไปนี้ผมจะไม่ค่อยใส่เพลงให้ทุกคนได้ฟังนะ จะเป็นแบบดิบๆสไตล์แบบเมื่อก่อนละไม่เอาเท่ละ ทุกคนบอกว่าไม่อยากต้องพี่เลไม่ต้องตัดมากก็ได้ดิบๆเลยโอเคมันง่ายเลยดิบๆพี่บอกเลยว่าผมลงคลิปได้แบบว่า ขี่วันนี้ลงวันนี้อย่างได้อะถ้าไม่ต้องตัดอะดิบๆอะ ไม่ต้องขยี้อะ ตัวนี้เบรกเดิมๆกดนิ้วเดียวไม่อยู่นะทุกคน มันต้องกดสองนิ้วเว้ย ถ้าเป็นรัสเซียอยู่ เนี่ยมันต้องสองเลย เนี่ยสองแบบหนักๆเลย ไม่มีเสียงคาดแห้งให้หนวกหู ไม่มีแบบให้ใครแบบเฮ้ยรถเป็นไรวะไม่มีละ คือรถมันไม่มีคาดแห้งแล้วไงเป็นคาดครอบ อ่าใสเป็น ดูขับไปละ ยี่สิบ
ยี่สิบบาทค่ะ
ใช่ให้ผมเอาไว้ยังไง ให้ผมแขวนไว้อย่างนี้
ซื้อกัน
ครับผมถ้ารถยนต์นี่ผมซื้ออยู่ ผมก็มากินได้เขาโปงทุกคน สมัยน้อยๆเนี่ยก่อนนี่ไปเลี้ยงแม่ปิ้งให้เตาไฟปิ้งนางปิ้งเอ้ยออกก่อนได้ไงวะ อะไรยังจะมาซ้ายอย่ามาขวาอยู่ ไหนนั้นนั้นอยู่ไหนวะนั้นนั้นนั้นเอ้ยนั่นไงนั้นนั้น แกก็ให้ยี่สิบบาทครับป้า ยี่สิบบาท สองร้อยสองร้อย
เก้าห้าเนี่ย
ครับสามร้อยก็ได้
ไปเที่ยวไหนกันเนี่ย
ยังไม่รู้เลยป้าเขาจะพาผมไปไหนก็ไม่รู้
ฮ่าฮ่าเห็นมาแล้ว
ไปเลยสามร้อยเชื่อผมไม่มีหกป้าดึงปากขึ้นมาอีกอ่า วนเติมให้ผมครึ่งถังตลอดเลย ไปอีกป้าไปอีกสามร้อยเชื่อผมไม่มีหกป้าต้องยกฝาขึ้นอีกมันไม่เหมือนรถยนต์ครับอ่าเห็นไหม
จะบังจะบัง
มาเลยมาเลยกดมาเลยอ่าเห็นไหมเชื่อผม ผมขับมาสิบปีแล้วป้า ป้าบอกกูเติมมายี่สิบปีแล้ว ขิงกันอีกไม่มีครับ เฮ้ยก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับโอ้ นึกว่าแก๊งไหนแก๊งหุ่นหมีนี่หว่า
เมื่อคืน
เฮ้อ
สามคืน
โอ้พี่มานี้รอบหนึ่งเนี่ยพี่ไม่เจอพี่ก็เลยไปขี่ไปเล่นในพี่มาแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่ง ทำไม
ถึงแต่บ่ายโมง
พี่มาตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ไป
ไอ้เกอร์รถมึงอะล้างบ้างไอ้ห่าล้าง
ไม่ล้างหรอก
ส่งของลาซาด้าด้วยสวัสดีครับพี่
ฮัลโหลครับ
ครับ
ส่งของครับ
กี่บาทครับพี่
พันสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ
เท่าเท่าไหร่นะพี่
พันสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับ
แม่มพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทใหญ่อยู่ใช่ไหมครับพี่ เฮ้ยสวัสดีครับผม
ขอถ่ายรูป
บอบอบอให้ทายหรอกว่าฝนตกหรือมาหาทายอย่าง ทายว่าเกอร์พี่
ว่าไม่ได้นี่แหละ
ทายตากล้องในเกอร์ก็เคยเสียกันเลย
ว่า ติดแต่หี
มึงอ่ะเป็นคนถ่ายเออ ไหนถ่ายไหน
ตั้งไหนตั้งนี้กันแล้ว
เอออ่ะทั้งสี่เนาะเออรถโตนี่รถเท้าตากล้องมืออาชีพนะนี่เห็นไหมถ่ายกันเสียด้วยเห็นไหมมีกันเสียด้วย เออไลฟ์ไอ้เกอร์นี่ติดตามได้ใครที่ว่าจ้างถ่ายรูปได้หมดนะครับผมรูปอ่าส่วนมากรับเป็นรูปนูดรูป X รูปเซ็กซี่
รับนะ
ยี่สิบบวกแบบนี้นะครับงานทั่วไปรับปริญญงปริญญาไม่รับ
รับรับรับ
แล้วเอาเหรอ
โอ้โห
รับเนาะไปโชคดีนายไปด้วยกันไหมล่ะ
ทำงานครับ
โอเคโอเคดีทำงานเราหาเงินอย่ามาหาขี่รถเล่นเหมือนไอ้นุกเลยนุกมันเศรษฐีเนาะหาแต่ขี่รถเล่นวันๆไปไหนนี่ไปไหนนี่
ไอ้หี
อะไรนะ
ไอ้หีเด็ก
หาย เฮ้ย แม่แก๊งหมีนี่มัน ล่านี่หว่า ไหนปอเต้อยู่ไหน
เดี๋ยวตามมา
อ๋อตามมาด้วยเก้อล้างรถไม่ล้าง
หาหาไม่เจอดาวไม่เจอ
หาเจ
ออกเกี่ยวไม่ได้
มันก็ล้างแบบพออื้อลืดก็พอ โอ้มีแต่รถแต่งๆเว้ยเราเป็นรถเดิมเว้ย ไอ้เกอร์
ไว้เดิม
ฮะ เออ เกอร์ฉลามดำ เดี๋ยววันนี้จะดูไอ้เกอร์ยกล้อนะทุกคนไม่ซิ่งก็ปี้ เกอร์จะพาพี่ไปไหนวะเนี่ย เกอร์เคยเสียด พูดหนาตดตดพ่อด้วย เฮ้ยอาเซเว่นวะเอาเรื่องวะเรื่องหกห้าศูนย์วะ เสียงหวานเจี๊ยบ ตั้งแต่กลับมาใส่เบรกเดิมผมก็ไม่มั่นใจในหนึ่งมือ ไม่ใช่มันมือมือหนึ่งนิ้ว ก็จะกด สองนิ้วตลอด โรงเรียนบ้านโคกสูง แล้วคอร์สเพนชาร์ปนี่จะสู้ วี โฟร์ ได้ไงคอร์สเพนชาร์ปนุกเอ้ย ทางไปทางไหนนี่ตรงไปอย่างเดียว
เลี้ยวขวาตรงแยกโนนไทย
เลี้ยวขวาแยกโนนไทย โอ้นุกเอ้ย มันจะสู้ วี โฟร์ ได้ไงนุก เดี๋ยวรอดูนุกเกอร์ยกล้อ นุกเกอร์อันนี้มันไม่ยกล้อยกแต่ เกอร์นี่ เกอร์ยกหิวหน่อยเกอร์เออ เออเออเออ เออเออ เกอร์มันก็ยังเป็นเกอร์โคเสียกอยู่เหมือนเดิม ของแท้เนาะ เออเดี๋ยวนุกเดี๋ยวนุกโชว์เออเออเออนุกเออ เออ เออเป็นไงเป็นไง เห็นไงวีโฟทำแบบเขาได้ไหม เออเออเออ ไปก็ไป สวยก็สวยก็สวย สวยก็สวยพูดแล้ว ก็ควรเสียกอ่ะ เออเออเออนุกอันนี้นุกอานุกอาเจอนุกเกอร์นุกเกอร์นุกอา นุกเกอร์ประธานนุกนิก นี่นะครับผมน้องๆถ้าน้องๆแบบ พี่ไปทริปด้วยได้ไหมพี่บอกเลยว่าไปได้ได้หมดเลยแต่เพียงแต่แบบน้องต้องแรงกว่าพวกพวกตัวพันนิดนึงเพราะอะไรแบบเราแบบต้องชิงออกก่อนตัวพันอะไรเงี้ยถ้าตัวพันแบบเอื่อยๆเราต้องรีบเปิดเลย นะครับมันก็จะไปแบบพอดีกันเพราะตัวพันมันก็ไปหย่อนอยู่ที่ร้อยแปดสิบอยู่ดีมันไม่ได้ไปเกินหน้านี้หรอก ขี่ไปก็มาตึงยืนพื้นกันที่ร้อยแปดอยู่ดีร้อยหกอะไรประมาณนี้ เจอเกอร์เนาะโคยเสียกสุดยอดเลยเกอร์ได้ยางใหม่แล้วโคยเสียกเลยนะ เพื่อนมีนี่ด้วย หูฟังด้วยบลูทูธเปิดเพลงฟังกันนะ เนี่ยดูนุกนิก เออนุกนิกเท่นะวะ ไอ้พวกนุกนุกนี่มันเท่นะวะพวกนุกนุกนี่ โยกล้อเข้าโค้ง ไม่จะสู้เลซ่ามาตินได้ไง เข้าโค้งเนี่ย ไม่สู้เลซ่ามาตินได้ไงนุก พอเสียงมันก็เฮ้ยห้าร้อยไม่ใช่ย่อย เอาเดี๋ยวก็เสียกเสียกคอยมันก็ลูกก็ ลูกเกอร์บอกว่าทางเรียบหนองเต็งได้หมดครับ อยากใส่เดียวไก่เกอร์หนองเต็งนะวะ ไปเร็วๆไปมารอทำไม ทุกคน ฝนลงเม็ดละ เต็มชิวเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะพาผมไปไหนเหมือนกันนะบอกว่าคาเฟ่คาเฟ่แถวนี้ก็คือเป็นคาเฟ่ใหม่นุกนิกเป็นคนเลือก นุกนิกคือแบบจะพาเด็กมาเยอะ พาเด็กไปเที่ยวคาเฟ่หลายที่แล้วก็แบบ จะชวนพี่ๆไปขี่รถ ไปร้านคาเฟ่นั้นๆนะครับทุกคน โอ้โห ท่อหลายเลยลูกพี่ ของเราใบเดียวมันยังแสนแปดเลยของพี่ๆนี่ถ้าใบละแสนแปดเนี่ยเมื่อกี้นี่หมดประมาณสิบล้านนะทุกคน มึงจะไปทำไมหนูคนอื่นเขาไม่ทันหนูบักบ่าเอ้ย คนอื่นเขาไม่ทันยังจะไปอีกไม่ลงไม่รอเพื่อนเลยบักฮาไม่วะ สุดท้ายก็ต้องไปรอตรงนั้นอยู่ดิ ฮะฮะ ฮะลมสุนทรี ลมน้องเต้งเด็กเอ
โอ้ ถึงแล้วแล้ว
ไอ้เกอร์ขายรถแล้วเว้ย มึงไปยืมรถลูกพี่ต้าคนเสียงมาขี่เด็กเตอร์
สี่ว่ะน้องตึงว่ะ
ไปเอา เค ที เอ็ม ลูกพี่ คอยเสียกมาขี่น้องเต็ง
จ้าเหรอ
เออ เปลี่ยนรถพี่ต้ามาขี่
คันนั้นรถล้านกว่าแล้วนะ
ใช่ไหม
เสียลูกไปสองสามลูก
เออบอกแกซื้อใหม่เลยมึงก็เอาของแกแหละกันเก่าไปใส่น้องเต็ง side by side กับพี่ เออเออก็เสียกละ นกเสียกเสียกเอ้ยก็ยืนด้วยนกเสียกมัน โอ้ยนกเอ้ยไอ้นกนี้เอ้ย โอ้ หนูเอ้ยมันจะสู้เลซ่ามาตินได้ไงวะ ผมคิดว่าผมเคยมาหมู่บ้านนี้นะ สุดยอด ผมเคยมาปิดลูกนิมิต ฝังลูกนิมิตแถวๆนี้แหละ ประมาณเกือบสิบห้าปีได้แล้ว ก็ยังล้อนี่รู้กันรู้กัน เฮ้ย ดับเบิลยู อาร์ เฮ้ย ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าเลซ่าเลือด ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้า โอ้โห เฮ้ย เสียงเหมือนแมงวันเลย เสียงหวานหวาน ว้าว บ้านศรีพัฒนา เฮ้ย โผล่ไหนเนี่ย นู่นน่ะ โดน โดนผมแบบนี้ นุกยกล้อดิ ยกล้อเลย เฮ้ย เส้นขอนแก่นก็ไปได้ทำไมมาทางนี้วะ
ฮะ
เส้นไปขอนแก่น
ไปได้มัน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 
ใช่ ก็ยกล้อเลยนะก็ นู่นไปลงตรงศาลาแดงๆ เราต้องประหยัดยางหน้าไว้ไอ้เกอร์ เข้าใจไหม อะไรมึงจะ side by side อะไรเกอร์มึงจะใส่เดียวกับพี่เหรอเกอร์ <laughs> ไอ้เกอร์ เชเกอร์มึงอย่าเหยียบขี้ควายแดนมาใส่พี่ดิหวา ขี้ควายโคตรเยอะ คนที่ชมอยู่อ่ะจะได้กลิ่นขี้ควายเล็กน้อย ที่ไหนขามสแกแสงโอ้ที่นี่ขามสแกแสง อะไรของมึงไอ้เกอร์ บ้านย่าคา เฮ้ย มีวงล้อน้ำตกด้วย ทางนี้คุ้นๆเหมือนผมเคยหนีน้ำ ตอนสมัยน้ำท่วมใหญ่สมัยน้ำท่วมชัยภูมิเอ่อ เพชรบูรณ์นะทุกคนไปเที่ยวเพชรบูรณ์น้ำท่วมมา ตดดีทักเกอร์รถมึงนี่ ท้องอืด เออ โคตรเท่ <laughs> เจอด็อกเกอร์ยกล้อแซงรถพ่วงครับนั้นๆ ไกลเอาเรื่องอยู่นะ ร้อยโลได้ไหม เฮ้ยโรงเรียนบ้านคูเมืองมันโรงเรียนบ้านไอโอมถอกเดนี่ คูเมืองนี่บ้านโอมถอกเด บ้านเกิดโอมถอกเดแถวนี้ นี่ใช่บ้านหลังนี้นี่มาบ้านไอโอมถอก คูเมืองนี่แหละบ้านโอมถอกเลยเฮ้ยถึงแล้วเหรอ เฮ้ย สุดโพด เออ นี่ เขารู้ที่เขารู้ที่เขา เฮ้ยไม่ใช่อภิชาติฟาร์มหรอได้ปะ ชาติฟาร์มไก่เลยนะ เค จอดแบบนี้ได้ไหมวะ จอดแบบนี้มันเด่นมันเท่กว่าเพื่อนเลย อภิชาติฟาร์มเลยเนี่ย เฮ้ยเกอร์ใช่อภิชาติฟาร์มไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟาร์ม
ฟาร์มอะไรวะ
ไก่
นั่นเห็นไหม อภิชาติฟาร์มไก่ไกลอยู่นะเนี่ยแอบไกลอยู่นะ
เพราะว่าพี่ไม่รู้ทางไง มันเลยไกลแต่พอรู้ทางว่าเดี๋ยวตรงนี้ก็ถึงแล้วตรงนี้ก็ถึงแล้วไง
เฮ้ย
พอได้ขี่อ่ะ
ไก่
ทางก็ไม่ได้แย่
เย้
แย่ตรงไหน
ไอ้เหี้ยเกอร์เหยียบขี้ควายใส่กู
ผมว่าผมมาวิ่งหลบควาย
ดึง
เนี่ยข้างหลังก็ตามอ่ะคิวหน้ากู ไม่รู้ใครขี่ตามตูดก็หลบเอาเลย
เนี่ยกูว่าแม่นน่ะกูว่าใช่น่ะเนี่ยเขียวๆสะเก็ดขี้ ใช่เลย โอ้เทคโนโลยีเขาซ่อนน็อตไอ้บ้า เขาออกแบบมาสวย พานิกเล่ที่สุดแล้วมันเป็น งานศิลปะ เห็นไหม มันเป็นรถที่แบบไม่เลอะเห็นไหมรถอีเกอร์ดูเห็น เห็นฝุ่นเห็นฝนเกาะไหมนี่มันไม่เกาะ
รถผมศิลปะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ อ๋อเสียงคนน่ะ หน้าเหมือนสายขุดเลยใช่สายขุดไหมนะเกอหนุ่มลองมี
เฮ้ยนี่มันคลิปคุณหมีนี่หว่า คลิปคุณหมีวะเนี่ย
เฮ้ยมีแต่รังนกเต็มเลยวะรังไก่ใช่ไหมเกอร์ นี่ใครมาสูบบุหรี่แถวนี้วะเกอร์ มีควันด้วย อ๋อเครื่องทำเครื่องทำควันบุหรี่ เครื่องทำควันบุหรี่ดิเกอร์ อุดมสมบูรณ์ บรรยากาศเหมือนจะเย็นแต่ ก็ร้อนอยู่ อ๋อนี่ไงไก่เขา อ่า